อ่ะคอนเทนต์วันนี้ชื่อไลฟ์บอกอยู่แล้ว อยู่ๆก็มีเรื่องราวมาให้นอนไม่หลับ
อืม
ช่วงนี้นะครับ คนที่น่าจะรู้จักผม หรือไม่รู้จัก
มึงเป็นใคร
นะครับเออเอา <laughs> อย่างน้อยๆคนที่รู้จักจิรพัฒน์เสนสุวรรณ
โอ้ยมีชื่อจริงเฮ้ยวันนี้ชื่อเต็มเว้ยจดจดไว้จด วันนี้ชื่อเต็มฟาโรห์นะครับ
เออมัน จริงๆ ตอนแรกก็ไม่คิดจะเปิดหรอก แต่ว่ามีเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องพูดขึ้นมา
มีเหตุการณ์ นะครับ
จริงๆจะพูดตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว แต่ว่าบังเอิญอาทิตย์ที่แล้วไลฟ์ไม่ได้นะครับ
อ่า
อ่ะขึ้นภาพ อันนี้ไม่ต้องขออนุญาตใคร
เตือนภัย
ของกูเอง
เตือนภัยเตือนภัย เตือนภัยนะครับ คนคนชื่อคนที่อยู่ในรูปนี้คือภัยสังคมนะครับ
ใจเย็นๆสิครับ
อย่า อย่าซื้อขายกับมันนะครับ
หยุดก่อน ก็ชื่อจิรพัฒน์เสมสุวรรณนะครับ ช่วงนี้อ่าอันนี้เป็นแอดซินแบทนะครับ ก็มีคนเอาชื่อของผมนะครับ กับภาพเก่าไปใช้ในการซื้อขายนะครับ
อืม
ไปโกงชาวบ้าน
ซึ่ง ซึ่งบอกเลยว่าเฟซปลอมเนี่ย หลอกชาวบ้านได้เงินเยอะกว่าตัวจริงขายการ์ดอีก
ใจใจเย็นๆนะ
ก็วันนั้นโดนไปโดนไปเป็นหมื่นแล้วป่ะวันเดียวอ่ะที่มีคน
อ่า ไม่ไม่ไม่ถึงไม่ถึง
เข้ามา
ครึ่งหมื่นครึ่งหมื่น
โอ้โห รวยนะครับ
ที่ที่มีคนที่มีคนทักมาไม่ขออนุญาตบอกชื่อนะครับ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ที่มีคนทักมาสองท่านนะครับ บอกว่าโดนไปแล้วสองท่าน
อืม
อ่ารวมๆก็ครึ่งหมื่นเกินครึ่งหมื่นมาอีกนิดนึง
อืม ส่วนใหญ่จะเป็นของที่ฟาโรห์ไม่มี
ใช่
ดูง่ายๆคุณ
อ่า
คุณก็ไปเช็คเพื่อนก่อนเลยอย่างแรกนะ บอกก่อนตรงนี้กี่คนวะสิบอ่ะสิบกว่าคนตรงเนี้ย
อ่า
คุณเข้าไปเฟซนี้นะจิรพัฒน์เสนสุวรรณนะ เช็คตัวจริงหรือเปล่า
อ่า
คุณไปดูเลย มีชื่อซันโซเป็นเพื่อนหรือเปล่า
เออ อันนี้ก็ได้
ง่ายสุด อันนี้ง่ายง่ายๆอ่า
มีแอสซันเป็นเพื่อน
นี่คือข้อหนึ่ง สองโอนตังนะครับ ชื่อบัญชีเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงเท่านั้นนะครับ
ครับ
เขาไม่โอนเข้าบัญชีพ่อนะฮะเขาไม่โอนเข้าบัญชีม้าเดี๋ยวโดนด่าอันนี้เรื่องจริง
อ่า
อันนี้ซีเรียส
อ่า ชื่อต้องตรงนะครับ แล้วก็จะไม่เอาบัญชีธนาคารอื่นไปใช้นะครับ ส่วนมากจะเป็นธนาคารออมสินธนาคารเดียว
ออมสินเท่านั้นนะครับ นี่นะ เอฟ ซี แบงค์สีชมพูนะครับ
ครับ เอฟ ซี ครับ เย่
แอบอ้างเบื้องสูงครับ มันเป็นคนหรือปิกิตกิจ
<laughs> มันคือคนหรือ
<laughs>
ไม่รู้นะครับ คือจริงๆ
ต้องเคี่ยม
เนี่ยตอนไปได้ข้อมูลว่าเขาโดนโกงอะไรมาเนี่ย
อืม
ก็มีข้อมูลเข้ามาผมใช่ไหมอ่า มันก็มีชื่อบัญชีสามชื่อบัญชีครับ ไม่ได้ชื่อเดียวแปลว่าเป็นขบวนการ
อืม บัญชีม้า
ก็ระวังกันดีๆนะครับ ช่วงนี้ได้ข่าวว่าคนรู้จักมากมายโดนทักไปนะครับ
อืม
งงว่าเฮ้ยพี่พี่ทักผมมาทำไมทำไมไม่ทักส่วนตัว ระวังกันด้วย
ก็
ระวังกันด้วย
ดีนะยินดีด้วยที่ฟาโรห์เป็นคนดังแล้ว ผมยังอยู่ในวงการนี้มาตั้งนานยังไม่เคยมีใครปลอมตัวเป็นผมเลยครับ
ส่วนมากพวกนี้เนี่ยเขาจะเล็งนะครับ เล็งคนที่มีคนมาขอเครดิตอะไรเงี้ย
อืม
ผมเคยโดนคนขอเครดิตไปไง
เยอะ
แล้ว
นะบางคนไม่มีเครดิต
เออมีมีมี <laughs> อ่า แล้วเขาก็ไปเอาลิงก์นั้นอะไปแจกจ่ายชาวบ้านว่าเออเนี่ยนี่เครดิตผมเดี๋ยวให้โอนมาแต่ชื่อบัญชีไม่ตรงอะไรเงี้ย
อืม
อืม ระวังนะครับ
อ๋อ จริงๆต้องบอกว่าเฟซเฟซแอดมินเนี่ยไม่ใช้รูปการ์ตูนนะถ้ากินเครดิตก็เป็นเครดิตเป็นอันจริงเลย
ตอนแรกคิดว่าแบบ ใช่เป็นอันจริงเลย
อืม เป็นหน้าจริงนะครับ จีบได้นะครับ เอาเบอร์ไหมหรือส่งให้
หยุดดิ
อ๋อโอเค
เนี่ยมันก็มีหลายชื่อบัญชีเนาะระวังให้ดีๆคือตอนแรกผมคิดว่ามันน่าจะหมดไปตั้งแต่อาทิตย์แรกแล้วมั้งเพราะว่าคนแรกมันโดนยิงไปแล้วมาถึงเขาก็ทักมาถามว่าเฮ้ยพี่พี่ใช่คนนี้เปล่าผมบอกว่าผมไม่ใช่แล้วแล้วก็ไปดูชื่อเฟซแล้วสรุปเฟซนั้นโดนยิงทิ้งไปก็เออสักพักหนึ่งก็มีมาคนที่สองคนที่สามนะครับจนถึงอาทิตย์เนี้ยต้นอาทิตย์ก็ยังมีทักมาหาอยู่เลยนะครับว่า
ทีนี้ต้นอาทิตย์ต้นอาทิตย์นี้ไอ้เหี้ยวันนี้ต้นอาทิตย์มึงเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
ก็วันนี้ไง <laughs> ก็วันนี้ไงเออ
วันนี้เหรอ
<laughs> ยังมีคนทักเข้ามาอยู่เลยทุกตอนนี้แชทผมเนี่ยประมาณบนๆอ่ะมีแต่คนที่แบบทักมาถามว่าพี่อันนี้พี่หรือเปล่าอันนี้พี่หรือเปล่า
ไม่ใช่ครับแจ้งความยัง
อ่าแจ้งไปแล้วนะครับอ่าแต่ว่าเนื่องจากว่าผมอ่ะไม่ได้โดนอะไรไม่ได้เป็นผู้เสียหายเนาะแค่โดนเอาชื่อไปแอบอ้างผมสามารถลงได้แค่อ่าบันทึกประจำวันนะครับ
อืม อืม
สำหรับใครที่โดนจริงๆไปแจ้งความ
นี่คือมีมีบันทึกประจำวันแล้วใช่ไหม
มีแล้วมีแล้วอันนี้มีมีใบอยู่ตัวแล้วนะครับ
อืม นะครับกันไว้ก่อนนะครับซึ่งเวลาเพื่อนๆโดนอะไรอย่างเงี้ยโดนแอบอ้างเงี้ยก็ผมแนะนำว่าไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนดีกว่า
ครับ
เนี่ยส่วนใหญ่มันจะโดนคนโพสเช็คเครดิตใช่ไหมเวลาเขาขอเครดิตผมอะผมจะบอกไม่มี
อืม
เพราะเพราะว่ามันไอ้นี่เว้ยมันนานผมนานๆทีผมจะเช็คผมจะเช็คเครดิต
อ่า
ถ้าสังเกตดูจะไม่ค่อยเห็นหน้าผมผมจะบอกว่าผมแอดมินเพจ TCG PlayGround นะครับนี่เป็นไง
นี่สุดนะฮะ
แล้วคนก็จะบอกโอ้ผมลืมอ่านชื่อพี่ครับก็จะจบมันมันมันจะจบที่ขั้นตอนนี้เลยเว้ย
อืม
มันมันจะไม่มีการแบบ
ส่วนมากถ้าเป็นกลุ่ม Battle มันก็ใช่อืม
อ่าแต่ถ้าเป็นการอื่นเงี้ยผมจะบอกว่าผมแอดมินเพจนี้นะครับอ่าถ้าไม่เชื่อก็อยากจะโพสก็เอาไปโพสดูไม่ซีเรียสอะไรอยู่แล้วมีอยู่แล้วเครดิตอะคนรู้จักเยอะ
อืมอันนี้จริงๆมันไม่ได้มีแค่ในกลุ่ม Battle นะไอคนที่เอามาปลอมเนี่ย
มีแวนการ์ดด้วยใช่ไหม
ตอนแรก Battle ใช่ไหมตอนตอนหลังมาเป็น Vanguard ตอนนี้เป็น ยู เอ แล้วครับ
เอ้ย
อืม
ขายเก่งนะเราอ่ะ
ผมไม่ได้ขายไง
อ่ะระวังด้วยนะครับมีอะไรก็เอาชัวร์ทักมาในเพจก่อนก็ได้
อ่า ครับถ้าเกิดว่าซื้อขายกับชื่อนี้นะครับแล้วไม่ชัวร์ทักเพจมาเพราะว่าเพจเนี่ยใช่แน่
อืมซึ่ง ซึ่งที่ผมเคยโดนก็คือว่าพอผมบอกเป็นแอดมิน TCG PlayGround เอาคนเขาคิดว่าแอบอ้างไงเขาก็ทักมาที่เพจเลยนะมันก็มีนะ
อืม
ผมก็บอกผมเองครับฟาโรเป็น trader ผู้ชาญฉลาดจะไม่พลาดทุกโอกาสในอะไรนะ
ในการโจร
ในการโจร
อืม
อ่ะโอเคฝากด้วยนะเฮ้ยซีเรียสนะเรื่องเนี้ย
อันนี้มีคนโดนจริง
นะครับจำจำไว้นะครับจิรพัฒน์เสมสุวรรณนะครับชื่อนี้ไม่มีเครดิตนะ
ๆเฮ้ยมี
อ๋อเหรอขอโทษ
เครดิตอะมีแต่ว่าโดนโดนปลอมอยู่
คุณคุณลองเขียนไว้ในคำโปรยหน้าเฟซเลยว่าฟาโรแค่นี้พอ
อืม อ๋อเดี๋ยวไปเปลี่ยนเดี๋ยวไปเปลี่ยนตอนนี้เขียนว่าจิรพัฒน์ตัวจริงต้องพูดญี่ปุ่นได้
เอออย่าบอกตัวจริงเดี๋ยวแม่งก็เขียนว่าตัวจริงเหมือนกัน
อ๋อโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเป็นฟาโร
บอก เขียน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 สั้นๆว่าฟาโร
อืมไป
อืม
ไปแก้